อันนี้บ่ไลฟ์สดเด้นี่ เอาแซ่บๆ เลย อันนี้หยังนั่น พ่อใหญ่รอง
ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง
เฮากะบ้านตัวให้เรา
ต้มซั่ว
ซั่ว
ซั่วอึ่ง
ไม่ โอ้
ซั่วอึ่ง
ปาด แซ่บบ่ โอ้ ยอดเลยครับ
โอ้ พรีเซนเตอร์สุดยอด
ไอ้ตุ้ย ตุ้ย คำม่วงคำยังไงนะครับ โอ้
โอ้ อีกแล้วบ่
เอาตัวนะครับ ปาด
นี่น้ำมัน
ของแท้เนาะ เออ ม่วงพี่น้อง
ม่วงเด้อพี่น้องเด้อ
นั่น
นี่
โอ้ย ดูล่ะ
ยำหมกม่วง
เออ
นี่ก็แหลกก็เลียมือเลย
สุดยอด
ข้าวน่าแซ่บ น่าจะแซ่บ
ไอ้เฮา แซ่บหรือวะ
ของแซ่บ
เหนียว
ไก่
น้ำมัน
บ่หวาน
พรีเซนเตอร์เรากินแซ่บมากนะครับวันนี้ มีทั้งยำหมกม่วง ปลูกมันตอนเที่ยง
เราใส่อันนั้นแซ่บ
ยำหมกม่วง
ตอนอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว พอแล้ว
ต้มปลา เดี๋ยวซ้อม ตอมนี่ข้างนี้อ่ะ กินพอแล้วแล้วน่ะล่ะ กินพอบ่เป็นลมกลางไฮ่ บักหมี่อยู่นี่ แกะ เมื่อวานนั่งแกะบักหมี่ฮอด 3 ทุ่มวะ แกะเอาในออก พอดีบักหลาเห็นก็เลยเอาให้มันไป
อันนี้ของเจ้า
เออ นั่นแหละ ของเราแหละ มีแต่เราคนเดียว
อัดลงไป
อัด อัดแล้วก็ก้มลง
แบบว่า
ยกออกเป็นหยัง ตัก
กินเหล้า ถ้ากินนม
เป็นไงครับ ตำม่วง ยำม่วงเจ้า
ไม่อีกแล้วบ่ อร่อย อาจารย์ม่วง อร่อย อร่อย
อร่อยมากไหมครับ
อร่อยแฮงครับ
มันมื้อใดกินบ่แซ่บเฮ็ดจั่งใด
เออ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี โอ้โห นี่ครับ พักเที่ยง มียำมะม่วง ปลูกมันครับ
กินได้ใดก็บ่ฮู้จะกิน มื้อนั้นเคยกินข้าวกับอิหยังวะ ทอดไก่กับ
เอาฝากกดไลค์นะ กดไลค์กดแชร์นะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะ
กินให้มันคักๆ เจ้าต้องไปย้ายไว้อยู่พุ่น
จ้อยฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะ
สี่ไร่พุ่นน่ะ
เออ ฝากกดไลค์นำเด้อ กดไลค์เรานะครับ อื้อหือ บ๊ายบายเลย บ๊ายบายแล้วครับ ไปทำนี่แล้วครับ เออ
ยกตังอีก